พรุ่งนี้เอาแค่แหวนไม่ต้องเอารุ่น มาประจำ
คนเราหกล้มเรื่องธรรมดา ไม่แปลกเลยไอ้คนเหยียบซ้ำให้จมลงดินอย่างนั้นนะแปลกคนเราเป็นแค่คนที่เคยผิดพลั้ง ก็เหมือนคนทุกคน กลับต้องโดนเหยียบซ้ำจนเกือบตาย ชีวิตมันมีไว้สู้ จะสู้จนขาดใจ ถ้าหากชีวิตต้องพังทลาย ด้วยลมปากแค่นี้ ก็ให้มันรู้กันไป จะหนักจะหนาเท่าไรจะทน ต้องผ่านต้องพ้นไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้กัน เราคือเจ้าของผู้ขีดชะตา กำหนดมันเป็นใครหน้าไหนก็ไม่มีวัน หากคิดจะทำลาย ชีวิตมันมีไว้สู้ จะสู้จนขาดใจ ถ้าหากชีวิตต้องพังทลาย
สถานีละยี่สิบนาที การปฏิบัติของพวกเอง ยังมีคน เห็นแก่ตัว ไม่เอาอะไรเลย ถึง ไอ้เพื่อนคนนี้ก็ทำไป ไอ้ส่วนน้อย ถึง เอาแรงเพื่อน ไม่สามัคคี
อยากได้ไหมรุ่น มันดังได้แค่นี้ใช่ไหมอยากได้ไหมรุ่น ได้
เพื่อน ช่วยกันเปล่งเสียงออกมา ขนาดผมยังมีเสียงออกมาพูดให้ฟังเลย แต่ทำไมรุ่นเราจะมีเสียงไม่ได้ ถึงเราจะมาจากต่างที่ พี่ก็มาจากต่างที่ รุ่นอายุก็ต่างกัน เราสามัคคีกันได้ไหม แค่นิดเดียวเพื่อนพรุ่งนี้เราก็ได้แหวนรุ่นแล้ว สามัคคีเขาจะเราได้เปล่า โอ้ยโง่ โอ้ยโง่ ว่าที่คนเจ็บโอ้
ครับ แต่ถ้าเอง ยังปฏิบัติไม่ดีพรุ่งนี้เอาแค่แหวนไม่ต้องเอารุ่น
บทสรุปพวกเองไม่ได้เรื่อง วันนี้มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย กับการปฏิบัติของพวกเอง ม็อบ กลับไปซ้อมซะแล้ว
อี พี สอง เราไม่ให้รุ่น พรุ่งนี้เช้า ตื่นมา ก็สวมแค่แหวน แยกย้ายกันกลับบ้าน ไอ้เงยหน้านะมึงใส่แค่แหวนมึงไม่ต้องเอารุ่น
ถ้าหากชีวิตต้องพังทลาย ด้วยลมปากแค่นี้ ก็ให้มันรู้กันไป จะหนักจะหนาเท่าไรก็ทนต้องผ่านต้องพ้นไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้กัน สักวัน สักวัน